เอาเลยฮะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ของพี่อ้วนสดชื่นวันนี้ทุกท่านด้วยนะครับเราไม่ได้เจอกันนานนะฮะตอนนี้พรีเมียร์ลีกลาลิก้าสเปนลีกเอิงเปิดทั้งหมดแล้วฮะอีกไม่นานนะครับห้าลีกใหญ่ก็ต้องเปิดครบนะครับผมใครที่ยังไม่มีแนวทางฟุตบอลในทุกๆวันเนี่ยได้รับความสดชื่นแน่นอนผมรับประกันฮะ ไปที่หน้าช่องได้เลยจะมีทางเข้าครอบครัวอยู่หรือว่าจะมีขึ้นอยู่หน้าคลิปอยู่นี้เป็นบ้านเขียวทักหาทางแอดมินพี่อ้วนได้เลยฮะและวันนี้โครงการสี่ที่พี่อ้วนจะมาวิเคราะห์แบบผิวๆเผินๆให้ฟังส่วนใครอยากฟังจัดเต็มจริงๆกับวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับในทุกๆวันเนี่ยเดี๋ยวเจอกันได้ใน TikTok กับพี่อ้วนสดชื่นนี้นะฮะในไลฟ์เลยนะครับผมและวันนี้โครงการสี่พี่อ้วนจัดให้เช่นเคยคู่แรกอาร์เซนอลกับนอตติงแฮมฮะพรีเมียร์ลีกคู่แรกเลยฮะเวลาหกโมงครึ่งของวันนี้นะครับผมน่าสนใจมากๆแต่วันนี้ทางอาร์เซนอลเปิดกำแพงกั้นมาที่ค่อนข้างสูงนิดนึงถึงสองช่วงตัวฮะแต่ผมว่าไม่ยากแน่นอนกับฟอร์มในซีซั่นที่แล้วสำหรับอาร์เซนอลหรือว่าฟอร์มที่ผ่านมาในเกมอุ่นเครื่องทั้งห้าเกมนะฮะอาร์เซนอลเหนือกว่าแน่นอนแนะนำเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลไปได้เลยฮะคู่สองไบรตันกับลูตันทาวน์นะฮะปีที่แล้วทำได้ดีมากฮะของด้านไบรตันเนาะในหลายตัวอย่างมิโตมาฮะด้านปีกก็ค่อนข้างไวนะฮะบอกเลยว่าลูตันทาวน์ที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาต้องเจอเกมหนักในวันนี้แน่นอนแนะนำนะครับคู่นี้ปลอดภัยไปทางกำแพงสูงเต็มเกมฮะคู่สามนิวคาสเซิลกับแอสตันวิลล่าคู่นี้เจอทีไรค่อนข้างสูสีกันมากนะครับจากการเจอกันนะในแมตช์ล่าสุดฮะในบ้านนิวคาสเซิลนะฮะเป็นสนามกลางเนาะจะเป็นทางด้านแอสตันนะฮะที่เสมอกับนิวคาสเซิลไปนะฮะในแมตช์ล่าสุดเรื่อง Head to Head แต่ดูแล้วนะฮะเกมอุ่นเครื่องห้าเกมล่าสุดของด้านนิวคาสเซิลเนี่ยก็ทำได้ดีเลยนะฮะชนะไปสามเสมอเพียงแค่สองนะครับก็เสมอกับด้านแอสตันวิลล่าเนี่ยนะฮะแล้วก็เสมอเชลซีส่วนหน้าทีมเยือนนะครับอย่างแอสตันวิลล่าวันนี้ฮะเกมอุ่นเครื่องห้าเกมก็ทำได้ดีเช่นกันชนะสามเสมอไปสองเช่นกันนะครับคู่นี้ผมแนะนำนะฮะให้ไปทางแอสตันวิลล่าได้เลยหรือว่ากำแพงสูงเต็มเกมก็น่าสนใจฮะและคู่ที่สี่นะครับบินเปากับมาดริดฮะคู่นี้เป็นลาลิก้าสเปนนะฮะ เวลาตีสองครึ่งนะครับค่อนข้างน่าสนใจมากๆฮะก็หลายๆลีกเพิ่งเพิ่งเปิดเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง Head to Head ฮะล่าสุดนะฮะในปี สองพันยี่สิบสาม เจอกันสองแมตช์ฮะจะเป็นทางด้านเรอัลมาดริดชนะไปหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอไปหนึ่งครั้งฮะในบ้านเรอัลมาดริดฮะวันนี้กำแพงมันกั้นนะครับมาที่ทางเรอัลมาดริดดูดีกว่าปอปลาสองตัวผมบอกเลยคู่นี้ไม่น่ายากนะครับทางด้านมาดริดก็ต้องการแต้มแน่นอนนะครับแนะนำไปทางด้านเรอัลมาดริดได้เลยหรือว่ากำแพงต่ำเต็มเกมก็น่าสนใจนะฮะและวันนี้ตัวเน้นพี่อ้วนอย่างหมักเซยฮะผมชอบที่สุดวันนี้ได้เลยเนาะโครงการสี่วันนี้นะครับคู่แรกอาร์เซนอลคู่ที่สองไบรตันไปทางกำแพงสูงเกมคู่ที่สามนิวคาสเซิลนะฮะไปทางแอสตันวิลล่าก็ได้หรือว่ากำแพงสูงเต็มเกมคู่สี่บินเบาฮะชอบเรอัลมาดริดครับไปได้เลยและตัวเน้นพี่อ้วนอย่างหมักเซยใครชอบตามมาได้ขัดใจใครนะครับทั้งห้าคู่นี้นะสวนผมได้เลยฮะส่วนใครที่อยากเป็นครอบครัวกันเพราะตอนนี้นะหลายๆลีกเริ่มเปิดแล้วใครที่ยังไม่มีแนวทางฟุตบอลนะฮะตลอดทั้งวันแน่นอนเรื่องบอลสดตัวเน้นหรือว่าชุดโครงการของพี่อ้วนเนี่ยมีแนะแนวแนะนำให้ในครอบครัวทุกวันแน่นอนฮะ หลายๆลีกเริ่มเปิดแล้วนะผมขอเตือนนะใครที่อยากได้รับความสดชื่นในทุกวันฮะมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้ที่หน้าช่องจะมีทางเข้าครอบครัวอยู่หรือว่าจะมีขึ้นอยู่หน้าคลิปตัวนี้เป็นบ้านเขียวฮะและยังไงวันนี้เดี๋ยวเจอต่อได้ในครอบครัวนะใครที่อยากเจอกันนะครับเดี๋ยวไปต่อได้ในครอบครัวส่วนใครอยากเจออีกเดี๋ยวเจอในไลฟ์ TikTok ได้กับพี่อ้วนสดชื่นวันนี้ฮะและวันนี้ขอบคุณมากแล้วเจอใหม่วันพรุ่งนี้ฮะ